สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาล2นะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในสาระที่6นะคะ บุคคลที่หนูควรรู้จักค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ที่2นะคะ หมอพยาบาลดูแลพวกหนู อย่างไร เรามาดูหน้าคุณหมอสิคะกับพยาบาลก็มีลักษณะอย่างไร คุณหมอจะมีอะไรคุณครูก็ที่ตรวจใช่ไหม
คุณหมอก็จะมีที่ตรวจนะคะ ที่ฟังนะคะ ที่ฟังปอดนะคะ
คุณพยาบาลก็จะมีใส่ชุดขาวแล้วก็จะมีหมวกนะคะ เด็กๆก็สามารถสังเกตได้เวลาไปโรงพยาบาลนะคะไปดูความหมายของหมอ
พยาบาล
กับพยาบาลกันดีกว่าค่ะ
หมอนะคะ หรือว่าแพทย์นะคะ คือผู้ตรวจค้นโรคนะคะ ความผิดปกติของร่างกาย จิตใจ หมอนะคะจะเป็นคนสั่งยานะคะ ให้การรักษา มีบทบาทหน้าที่คือมีความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในด้านส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน รักษาโรค และฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะ
พยาบาลนะคะก็คืออาชีพที่คอยดูแลคนไข้ค่ะคำว่าดูแลคนไข้ก็คือหมายความว่าเราไม่ได้ดูคนไข้แค่ว่าเจ็บป่วยมาด้วยโรคอะไร แต่เราดูไปจนถึงกระทั่งจิตใจของเขาด้วยนะคะเพราะหลังจากเจอคุณหมอมาแล้วตลอดเวลาที่คนไข้อยู่ในโรงพยาบาลก็อยู่ในความดูแลของพยาบาลนะคะ เด็กๆก็ ฟังความหมายของหมอและพยาบาลแล้วนะคะว่าคืออะไร เวลาเด็กๆไปโรงพยาบาลนะคะเด็กๆก็ลองสังเกตดูสิคะว่าคุณหมอมีหน้าที่อะไรและคุณพยาบาลนะคะมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะหากเด็กๆฝันอยากว่าอนาคตเด็กๆอยากเป็นคุณหมอหรือคุณพยาบาลเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะทำการบ้านทุกครั้งตั้งใจฟังคุณครูคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นเด็กที่ดีและไม่ดื้อนะคะ เด็กๆก็สามารถเป็นคุณหมอและพยาบาลได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมนะคะ วันนี้ในใบหนังสือบุคคลนะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราดูสิคะเขาบอกว่าอะไร หมอและพยาบาลมีหน้าที่อะไรนะคะ เราไปดูสิคะว่าจุดประสงค์นะคะ ก็คือบอกหน้าที่ของหมอและพยาบาลได้ค่ะ แล้วก็เด็กๆสามารถเชื่อมโยงคำกับเหตุการณ์ ได้นะคะ ประสบการณ์สำคัญก็คือ การใช้ภาษานะคะ คุณครูจอร์จ คำสั่ง
ทีนี้เรามาดูนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ แล้วอ่านคำตามคุณครู แล้วเขียนวงกลมนะคะ ล้อมภาพข้อความให้สัมพันธ์กัน ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ รักษาคนไข้
ภาพแรกเลยดูภาพแรกก่อนค่ะ คุณครูจอร์จนะคะ เป็นภาพที่อะไรคะคุณหมอกำลังตรวจเด็กใช่ไหม
รักษา ใช่ค่ะ
ภาพนี้ก็คือหมายถึงอะไรคะ คุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีคำอยู่สองคำคุณครูจอร์จคือคำอะไรบ้าง รัก
รักษาคนไข้
คน แล้วก็ส่ง
ส่งจดหมาย
เด็กๆดูภาพสิคะว่ามันตรงกับคำคำไหนคะคุณหมอจะต้องมีหน้าที่รักษา
ษา
คนไข้นะคะฉะนั้นเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบคำว่า รักษาคนไข้ภาพที่สองนะคะเป็นอะไรคะคุณพยาบาลกำลังดูแล
คนไข้ คนไข้
คนไข้อยู่มีคำอยู่สองคำค่ะให้เด็กๆฟังจากคุณครูจอร์จดูนะคะ
ขายผลไม้
กับ
ดูแลคนไข้
เมื่อกี้คุณครูจอร์จก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าพยาบาลมีหน้าที่อะไรก็คือพยาบาลจะมีหน้าที่ดูแลคนไข้นะคะให้เด็กๆวงกลมคำว่าดูแลคนไข้นะคะแล้วก็ระบายสีภาพทั้งสองภาพให้สวยงามตามจินตนาการนะคะก็ถือเป็นอันเสร็จกิจกรรมนี้นะคะ หากเด็กๆยังไม่มั่นใจนะคะก็ ลองอ่านทบทวนให้คุณพ่อคุณแม่อ่านคำดูนะคะแล้วก็เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าภาพนี้ตรงกับคำว่าอะไรแล้วก็วงกลมให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันวิชาคณิตศาสตร์เลย ค่ะ นี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการขีดทับกากบาท ขีดทับ
พับภาพที่มีขนาดสูง
ภาพ ที่มีขนาดสูง ด้วยเครื่องหมายขีดถูกนะคะ คุณครูจ๊อบดูสิคะว่า มีสามรูปด้วยกันนะคะ
ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส
ต้นแรกเป็นต้นคริสต์มาสค่ะเด็กๆรู้จักดีค่ะเวลา ถึงวันคริสต์มาสเด็กๆก็จะต้นคริสต์มาสก็เป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสนะคะเด็กๆดูสิคะใน3ต้นนั้นนะคะมี3ต้นนะคะต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3นะคะใน3ต้นนี้ค่ะต้นไหนสูงที่สุดคะคุณครูจอร์จ
ก็ต้องเป็นต้นที่หนึ่งค่ะสูงที่สุด
เมื่อเราเห็นว่าต้นที่1สูงนะคะเราก็ขีดเครื่องหมายถูกบนภาพ แรกเลยค่ะภาพที่1นะคะเราไปดู
แจกัน
ข้อที่2เลยค่ะเป็นรูปแจกันนะคะแจกันมี3ใบเหมือนกันค่ะแจกันใบที่1ที่2ที่3เด็กๆลองวัดดูสิคะว่าแจกันใบไหนสูงที่สุดค่ะ
แจกันก็คือใบที่หนึ่งนะคะ
ใบที่1 นะคะมีขนาดสูงที่สุดเด็กๆก็ทำเครื่องหมายขีดถูก
สูงที่สุด
ลงทับบนรูปที่1เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรูปที่3ค่ะเป็นภาพของตึก
ตึก
ใช่ไหมคะ
ใช่
เด็กๆดูสิคะว่าตึกทั้ง3ตึกเนี่ยค่ะหลังไหนที่ สูงที่สุดค่ะ
ตึกหลังที่หนึ่งค่ะ
ถ้าเป็นตึกหลังที่1เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกทับบนรูปหลังตึกหลังที่1ได้เลยค่ะแล้วก็ระบายสีให้สวย
งาม
งามนะคะก็เป็นอันเสร็จรายงานกิจกรรมนี้นะคะวันนี้คุณครูแพรกับคุณครูจ๊อดก็ จบ
ขอ
คลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมต่อกันนะคะแล้วอย่าลืมส่งใบงานให้กับคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะคุณครูแพรกับคุณครูจ๊อดก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า